ครับสัปดาห์นี้แอดมินก็พาเที่ยวนะครับวันนี้มาที่อยุธยานะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดราชบูรณะนะครับ เหลือแต่ ถ้าพูดภาษาบ้านก็คือ เหลือแต่ซากหักปากพังนะครับ เสียดายเสียดาย นะครับ ถ้า อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ย จะประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังประเมินค่าไม่ได้ครับ แต่ว่าถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงครับ ตรงนี้ใช่ไหมที่เขาไปถ่ายทีวีใช่ไหมครับ ตรงนี้ที่เขาไปถ่ายหนังเรื่องอะไรนะ
เรื่องอะไร
ที่เกี่ยวกับการเก็บสมบัตินะครับ แล้วก็เขาสันนิษฐานใช่ไหม
ไม่สันนิษฐานขุดพบ
ก็เป็นเรื่องจริงเนาะที่ว่ามีการขุดพบนะครับสมบัติอยู่ใต้ฐาน เขาเรียกอะไร
ต้องขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงไปข้างลึกมาก
นะครับ นี่ครับ ก็จะมีการซ่อนสมบัตินะครับใน สมัยที่ข้าศึกโจมตีนะครับแล้วก็ มีการขนย้ายสมบัติจากที่ต่างๆนะครับมาไว้ที่วัดนี้ครับวัดราชบูรณะนะครับก็จะ เอาไว้ภายใต้ฐาน ประธานนะครับฐานเจดีย์นะครับ หรือว่าปรางนะครับผม ก็ไว้ด้านล่างนะครับ ที่อยุธยานี้ก็จะ เป็นเมืองวัดจริงๆนะครับมีวัดมากนะครับ หลายแห่ง นะครับ วัดนี้ มีอะไรพิเศษอีก เนี่ยมันต้องขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ซึ่ง หนังเรื่องอะไรนะที่เขามาถ่ายทำ จำไม่ได้ โอ้ทีมงานแอดมินบอกว่าจำได้นะครับจำไม่ได้ โอเคนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาก็ชมไปพร้อมกับแอดมินได้นะครับ ไปขึ้นไปไหม นะครับใครไม่เคยมาก็ไปเที่ยวพร้อมๆกับแอดมินได้เลยครับ ก็มีน้องๆนะครับ นักศึกษาเข้ามาศึกษานะครับ น่าจะทำรายงานส่งอาจารย์ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แอดมินจะได้มีกำลังใจนะครับ ก็เป็นความรู้นะครับมีสาระครับวันนี้ อ๋อขึ้นได้นะครับ
นี่ไงประวัติ
อ๋อ
อ่านเลย
ประวัตินะครับผม
ภาพกลางทาง
พระปรางประธานองค์นี้นะครับเป็นลักษณะเจดีย์ทรงปางก่ออิฐถือปูน ตกแต่งด้วยลายปูนปั้น ตั้งอยู่บนฐานไพลีก่อด้วยศิลาแลงนะครับ ซึ่งรองรับเจดีย์ประจำมุมและบริวารส่วนบริเวณด้านทิศตะวันออกขององค์ปรางนั้น จะเป็น องค์ประธานนะครับมีมุขทางเข้าสู่เรือนท่าสามทางเรียกว่าตีมุขนะครับ
ตรีมุก
บริเวณองค์พระปรางมีแนวระเบียงล้อมรอบ มีแนวเชื่อมกับส่วนท้ายของพระวิหารนะครับ ตามรูปแบบแผนผังวัดสมัยอยุธยาตอนต้น
นอกจากนี้ไป นั่นไงจะมีกุ
นอกจากนี้นะครับภายในกรุพระปราง มีการค้นพบสมบัติมีค่าต่างๆเป็นจำนวนมาก และมี
ขึ้นทางนู้น
ภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยอยุธยาตอนต้น เป็นภาพอดีตพระพุทธเจ้า ซึ่งทรงแสดงอิทธิพลศิลปะจีนที่ผนังภายในกุอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูกรุสมบัตินะครับผม ที่เขาขุดพบนะครับ ตามแอดมินมาเลย นะครับกรุสมบัติ
ก็ยังไอ้เล็กๆ
นะครับ สมัยนั้นก็คงมีข้าศึกมานะครับพอข้าศึกมาข้าศึกก็ต้องทำลายเมืองแล้วก็เผาเมืองนะครับ ซึ่งแล้วก็จะเอาสมบัติต่างๆไปด้วยนะครับ ฉะนั้นก็เลยมีการ ขนย้ายสมบัติที่มีค่าต่างๆเนี่ยเอามาไว้ที่วัดหรือว่ากรุใต้ ปรางองค์นี้นั่นเองนะครับ
คนโบราณพูดนะว่าเขาสูง คนสูงเท่าไหร่ เขาสูง คนโบราณ ต้องนั่งแหลกเนาะ ที่เขาบอกว่าเวลาเห็น
ไปดูกันครับ ไม่นานนะครับผมใกล้ถึงแล้วครับข้างบน นะครับต้องระวังหน่อย โอ้มีทางลงไปด้วย
เดินไปทางนู้นเลยก็ได้ค่ะ ทางนี้ก็ได้
เป็นทางลงเข้าไปเลยนะครับ
ไปลึกมาก มากชั้นใต้ดินอะ
ลงไปบ้าง ลึกมากนะครับ เดี๋ยวแอดมินก็จะลงไปดูอยู่แต่ว่า คงไม่สะดวกที่จะถือกล้องถ่าย ลืมถอดหมวก มืด ยืนได้ไหม นี่ครับ เป็นเครื่องทองนะครับ เครื่องทองกุวัดราชบูรณะ เนี่ยดูภาพหน่อย เครื่องทองนะครับเหล่านี้พบใน กุที่นี่นะครับ เป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราชาวไทยครับผม
เป็นทองสำริด
ได้แก่ อะไรบ้าง
ทองสำริด
ทองคำสำริดเครื่องปั้นดินเผาแก้วแหวนกำไลข้อมืออัญมณี นะครับ พระแสงดาบทองคำนะครับ เครื่องใช้สำหรับพระมหากษัตริย์นะครับ มาอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับในสมัยนั้นสมัยอยุธยานะครับ โอ้ย
เครื่องประดับศีรษะชายห่มผ้า
โอเคเดี๋ยวแอดมินไลฟ์ใหม่นะครับแอดมินขออนุญาตลงไปข้างล่างนะครับ อันนี้อะไร โอ้ อันนี้ เป็น
พบในกลุ่มที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ ทรงเสด็จทอดพระเนตรโบราณวัตถุนะครับ เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2500 ที่นี่เคยมีคนร้ายเข้ามาลักขุดรอบ เข้ามาลักลอบขุด ด้วยนะครับผม ส่วนที่หนึ่งคนร้าย30 คน แบ่งทองคำกันละคนละ 75 กิโลกรัม ไม่ใช่บาทนะครับ 75 กิโลกรัม เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตลงไปข้างล่างก่อนมันต้องใช้ความระมัดระวัง เพราะว่า มันค่อนข้างที่จะลาดชันนะ